กว่าจะเป็น UNIQLO PART1 ความสำเร็จของผู้เรียนรู้ จากเด็กหนุ่มที่ภายนอกดูหยิบโหยไม่เอาการเอางาน และแม้จะเรียนจบจากมหาวิทยาลัยอันมีชื่อเสียงลำดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่น แต่เมื่อต้องเข้าสานต่อกิจการจากผู้เป็นพ่อ ก็ไม่มีใครเชื่อใจเลยแม้แต่น้อย ว่าจะสามารถพากิจการของตระกูลไปสู่ความสำเร็จได้ สู่เจ้าของอาณาจักรธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก จากการพาตัวเองออกสู่โลกอันกว้างใหญ่ เพื่อเรียนรู้วิธีการไต่เต้าไปสู่ความสำเร็จจากประสบการณ์จริง จนกระทั่งสามารถผสมผสานสิ่งที่ได้เรียนรู้มา สู่แนวทางการสร้างความสำเร็จของตัวเอง จนกระทั่งมีการจัดทำคัมภีร์หลักการบริหาร 23 ข้อ เพื่อปลูกฝังแนวคิดที่จะพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จในหมู่พนักงาน โดยไม่จำเป็นต้องหวังพึ่งพา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ก่อตั้งได้ในที่สุด และจากนี้ไปคือเรื่องราวของทาดาชิ ยาไน ผู้ก่อตั้ง UNIQLO บริษัทที่เพิ่งรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 2025 ระบุว่ามีรายได้รวมสูงถึง 3.4 ล้านล้านเยน หรือประมาณ 7.2 แสนล้านบาท หรือบวก 9.6% เมื่อเปรียบเทียบแบบปีต่อปี และมีผลกำไรจากการดำเนินงานสูงถึง 5.6 แสนล้านเยน หรือประมาณ 1.2 แสนล้านบาท หรือบวก 12.6% เมื่อเปรียบเทียบแบบปีต่อปี